สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Nava Channel เราจะมาทำโดนัทคัพเค้กกันมาแกะกันเลย อันดับแรกก็จะมีโดนัทให้ก่อนเลยเป็นสกุชชี่โดนัทแล้วก็เครื่องตกแต่งอันนี้ แล้วก็เป็นสีทามาให้จะมีสีม่วง สีฟ้ามิ้นท์ แล้วก็สีขาว แล้วก็มีสีส้ม มีสีชมพู แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็ท็อปปิ้ง แล้วก็สีม่วงอีกสีหนึ่งมาทำกันเลยแกะโดนัทกันก่อนเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมี
อ่ะแกะโดนัท แกะโดนัทให้หน่อย
อาของน้องวามาช่วย ชื่อว่าอาอะไรคะ
อาเจ
เออ วันนี้เราจะทำ
คนขับเลย
โดนัทอะไรนะคะ
โดนัทสกุชชี
โดนัทสกุชชี่
่ ว้าวสีม่วงน่ารักมาก
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงคะ
โฮโอ้
โอเค
นี่มี pop it ด้วยมี
วันนี้เราได้โด นัทมากี่ชิ้นคะ
pop it
อืมอ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงโดนัทอ่ะ
มีสามชิ้นมาจิ้ม มาจิ้มกัน
อืม
อย่าง slow มากเลย
อืม ขั้นแรกเราต้องทำยังไงก่อนคะ
ไม่รู้
ขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงก่อนคะ
เราก็ต้องมา ตกแต่งก่อนเลย
อืม ตกแต่งนะคะ
ถูกต้อง
อ่ะ เราต้องใช้ฝั่งไหนคะ
ฝั่งนี้
อ่ะ โชว์ให้เพื่อนๆดูว่าต้องใช้ฝั่งไหนคะ
มันจะมีสองฝั่ง มันจะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ต้องใช้ฝั่งที่เรียกคือฝั่งนี้
อืม ค่ะ ต่อไป
มาทำกัน
อันนี้คืออะไรคะ
ช้อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งมีมีหลายสีเลย
ใช่ส่วนอันนี้ก็
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
มันจะเหมือนที่ติดเล็บเวลาเราทำเลย
อ๋อเป็นรูปดาว โอเค
มีรูปดาวหลาย
อ่าเรา เราเริ่ม เราบอกเพื่อนๆเลยว่าเริ่มขั้นตอนการทำการทำร่วมกันเลยนะคะ
เราจะมาทำกันเลยนะคะ นี่ก็จะใช้ด้านนี้เนาะ เป็นการทำ เราจะไม่ใช้ด้านนี้
อือฮึ
มาทำกัน
โอ้ มาเพื่อน
จะใช้สีม่วงลงเป็นตัวน้องหัว เราจะลงเป็นน้องหัวใจกันก่อน
ๆอ่า โอเค อันนี้เราตกแต่งตามใจชอบได้เลยใช่ไหมคะ
นี่ทำเป็นแบบนี้เลย
ใช่ไหมคะอ่าบอกเพื่อนๆ
ก็ได้หัวใจ
อือฮึ
ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ เอ้ย ทำเป็นแบบนี้เลย
ถ้าเราชอบสีไหนเราก็ลงสีนั้นถูกไหมคะ
อุ้ยมัน มันลบได้ไหม
อ่า เดี๋ยวเราไปเอาผ้าเปียกมา
แป๊บ แป๊บนึงนะคะ ขอไปเอาพับเปียกเปียก
อ่า อ่า ของเล่นอันนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะคะ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เราหาซื้อได้เลย ไม่แพงค่ะ ราคาไม่ไม่เท่าไหร่เองค่ะ เพื่อนๆ หาซื้อได้เลย
อันนี้หาผ้าเปียกแม่เจอก็เอาเช็ดทู่แทนไม่รู้ลบได้หรือเปล่า โอ้ก็ลบได้
น่าจะได้นิดหน่อย เราต้องรีบเช็ดก่อนที่มันจะแห้ง
ปุ๊บปุ๊บ นี่ค่ะได้
อ่า โอเค
ได้แต่ก็จะไม่ค่อยสะอาด
อือฮึ
แต่ว่าเป็นอะไรดีอะ นึกออกแล้วว่าเป็นวงกลมแบบนี้เลย บีบเป็นวงกลมเลย เพราะเราจะไม่ทำอะไรเยอะมาก
อันนี้เราสามารถระบายสีเป็นเหมือนโดนัทของจริงเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างของอาแจงกับของน้องนาวาอันไหนจะ
ปุ๊บปุ๊บ สวยกว่าให้ทำชิ้นนี้นะคะนิ่ม
สวยกว่ากัน โอเค
ชิ้นนี้ก็จะแข็งนิดหน่อย
ชิ้นนี้ก็จะแข็ง บอกเพื่อนๆซิว่าเราหาซื้อได้ที่ไหน
ใน Lazada หรือ Shopee นะคะ ราคาไม่ค่อยแพงมาก
อือหือ
ทุกคนสามารถซื้อได้เลย
อือหือ
ต่อไปจะใช้เป็นน้องชมพูนะ ต้องปิดก่อนเดี๋ยวสีมันจะแห้ง
อ้าวแล้วทำไมของอาแจงไม่ออกเหรอคะ
ก็ต้องบีบไป ก็ต้องบีบรอไปเรื่อยๆค่ะ
งั้นเปลี่ยนสีดีกว่าค่ะ
โอ้ยสีไม่ค่อยแบบสีแบบเดียวกัน ว้าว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 
ฝากติดตามช่องน้องนาวาชาแนลด้วยนะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะ
ตั้ง
อืม รบกวนอ่าให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้กับเราด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ว้าว
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปแบบไหนบอกมานะคะ
อยาก
เราจะ
ทำให้ทุกคลิปเลย
พยายามทำให้ถ้าเราทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เรารีวิว Pop It ก็รีวิวได้เลย
ใช่
อิดมีเยอะมาก ตอนนี้สั่งมาประมาณสี่อันก็ตอนนี้ก็มีห้าอัน มาต่อไปจะเอาสีส้มนะคะ มาไว้แบบนี้เลย เนี่ยตกแต่งแล้วแบบนี้แล้วนี่เนาะให้ดูใกล้ๆชัดๆต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะ ถึงจะบีบได้ สีนี้สีชัดแจ๋วที่สุดเลย อาจจะไม่ช่วยสวยก็ต้อง ขอโทษด้วย ที่ทำไม่สวยก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะเกิดมาก็ไม่เคยทำ เกิดมาไม่ได้เป็นคนอยากโลกสวย
ดูนะคะ อาจารย์ใช้สีชมพู เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ อาจารย์ใช้นิ้วทำนะคะ อืม
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบอะไรนะ เม็ดสตาร์หน่อย เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็น สีอันนี้อีกรอบนะคะ เป็นตัวบีบลากตรงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ถ้าเปื้อนมือก็ต้องขอโทษ ด้วยนะคะ โอ้บีบไม่ค่อยออกเลย บีบไม่ค่อยออกเลยอ่ะ ว้าวมาทำกัน บีบไม่ถูก เปลี่ยนสีอื่นดีกว่าค่ะ เรามาเปลี่ยนสีอื่นกันสีนี้บีบไม่ค่อยออกเลย สีม่วงชัดแจ๋วที่สุด ว้าว
ดูนะคะของอาจารย์
ก็แจ้งมากสวยมากค่ะ สวยที่สุดเลย ปุ๊บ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 ว้าวว้าวว้าว ว้าวต้องเกลี่ยน้อยไม่งั้นไม่สวย โอ้อ้ายเลอะมือเฉยเลย
ดูนะคะ
อยู่ดีๆก็หาย
เป็นสีม่วงค่ะเพราะว่าอาแจงใช้นิ้วนิ้วทา
ล้างไม่ได้
เราสามารถใช้นิ้วทาได้แล้วเราก็ค่อยไปล้างออกนะคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องล้างตอนที่มันแห้งๆเอ้ยตอนที่มันแบบยังไม่แห้งนะคะห้ามไม่ไม่งั้นมันจะล้างไม่ออก
อืม ดูนะคะเนี่ยค่ะของอาแจงเสร็จแล้วค่ะ
ที่จะห้าม
อ่า ตรงนี้
ต้องตกแต่งช้อปปิ้งด้วยก่อนที่มันจะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ได้แค่นั้นแหละบอกแค่นี้ค่ะ เออว่าก็ไม่อยากบอกอะไรมากเพราะเกิดมาก็ไม่ได้เป็นคนอยากบอกอะไรมาก <laughs> มาบีบตรงนี้โอ้ ว้า
นี่นะคะเพื่อนๆ
น้ำย้อย
อันนี้เป็นเม็ดสี น่าจะเป็นพลาสติกนะ
ถูกต้องใช่
อุ้ยเอาไปตรงสีแดง
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงขัดบาตลอดค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะของอาแจงนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ทุกคนดูเพื่อนๆดูนะคะ ดู
ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะที่มีเสียง
อ่าอาจจะล้างออกได้นะคะ อาจารย์ว่าน่าจะล้างน้ำออกได้
ทุกคนคะต้องขอโทษด้วยนะที่มีเสียงขัดเพราะเดี๋ยวนี้พ่อเป็นคนติดเกม <laughs> ก็ไม่ได้อยากพูดแต่ก็มันก็ต้องพูดอ่ะ ทุกคน
โอ้ระวังหกค่ะระวังหกค่ะ
เทท็อปปิ้ง
อย่าเทเยอะค่ะ เทใส่นิดหน่อยมา มาอาจารย์เทให้นะคะ
เทไม่ได้เลยค่ะ
มาอาจารย์เทให้ค่ะ
เทใส่มือเนาะก็เทใส่แล้วก็โร
อืม ค่อยๆโรยนะคะ
ยโรยโรย ไม่ค่อยติดเลย ไม่ค่อยติดเลยส่วนใหญ่จะเป็นตรงกลางที่ติด ต่อไปจะติดเป็นตัวดาวนี่ มาแกะกันเดี๋ยวจะใช้เป็น สีม่วงนะคะ ก็ยกแกะให้หน่อยสิคะ อืมแกะ มันจะมีอีกอันนึงไม่รู้อยู่ตอนนี้อยู่ไหน เห็นนู่นไงอยู่ในกล่องเลย จะใช้เป็นตัวสีอันนี้นะคะ มาหน่อยค่ะ เป็นตัว ผลไม้ เนาะ อันนี้ก็จะหยิบมาแบบนี้เลยนี่นะคะเป็นสีม่วง รูปดาวนี่เห็นไหม นี่ค่ะ แบบนี้เลย ยืดมือไม่ค่อยถึงเดี๋ยวนี้เป็นคนตัวเตี้ย
พอแล้วค่ะ เยอะแล้วค่ะ
โอเคเป็นสีอื่นมั่ง โรยโรยโรยตรงที่ไม่มีก็ต้องโรยนะคะ โรยทุกที่เลยตรงที่ไม่มี
พอแล้วค่ะเดี๋ยวไป
โอเค กับ แค่นี้เดี๋ยวจะมาเอาน้องท็อปปิ้งอันนี้ลงไปด้วย โอ้ยอย่า เอารูปอะไรดี จะเอารูปสด อุ้ย เดี๋ยวจะเอารูปน้องตัวนี้เนาะ ไอ้อยากเอารูปน้องตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้เนาะ มาติดไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องทำหลุมใหญ่ๆก่อน หลุมใหญ่ๆค่ะ ตรงนี้เลย หลุมใหญ่ๆตรงนี้เลย ว้าวหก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  โต๊ะมันเปื้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราก็อยากให้โต๊ะเปื้อนอยู่แล้วเนาะ อุ้ยอย่า อะ
เรียบร้อยยังคะ
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ของอาแจงนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ สวยไหมคะ
ถ้าสวย
ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนชอบอันของอาจารย์กดมาหนึ่งถ้าเพื่อนชอบของหนูกดมาสอง
อ่ะมาโชว์ค่ะ มาโชว์ผลงานของอาแจงกับน้องนาวานะคะ นี่ค่ะ ระหว่างของอาแจง ไหนคะของน้องนาวา
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนว้ายเละเลย
ว้า เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ค่อยเละไม่ค่อยเละถ้าให้ไม่ถ้าไม่
โอเค เพื่อนๆชอบอันไหนเพื่อนๆกด
ไหลมาให้ด
ถูกใจมานะคะสุดท้ายแล้วเราก็ขอปิดคลิปกันเท่านี้นะคะ
ู ใช่ค่ะ
ส่วนคลิปหน้าเรามีอะไรเราจะมา แนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะ
ถูกต้อง เรารีวิวไปแล้วสองคลิปใช่ไหม
อ่า เรา เราต้องบอกเพื่อนๆว่าอะไรคะ
ขอตัว
ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดบ๊ายบา
วันนี้ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายมือเลอะมากเลยบ๊ายบาย
ย